เป้ครับทำไมถึงมีชื่อของธีรศิลป์ลงสนามนัดนี้ครับพี่
แล้วก็อย่างที่ทุกคนพอจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าธีรศิลป์เนี่ยมันเป็นเอ่อเป็นธีรศิลป์เป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับขณะนี้ซึ่งซึ่งโปรแกรมคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยก็เข้ามาจึงมีการหารือร่วมกันของของสามฝ่ายนะครับ สมาคมฟุตบอลที่ทำการขอตัวไปยัง กองบัญชาการทหารอากาศนะครับเรื่องเกี่ยวกับกองทัพอากาศที่ที่เคสของธีรศิลป์ซึ่งสมัครเข้ารับราชการทหารนะครับเป็นทหารเกณฑ์นะครับก็จะ เพื่อรักษาสภาพ ความพร้อมของธีรศิลป์ความฟิตของธีรศิลป์แล้วก็เพื่อเพื่อโอกาสในการที่จะเล่นทีมชาติในในเกมรอบคัดเลือกที่จะใกล้เข้ามาจึงเกิดในความร่วมมือกันนะครับแต่เราเข้าใจความ ความจำเป็นของธีรศิลป์นะครับที่ที่ที่มีภารกิจสำคัญในการรับใช้ชาติก็คือการเป็นทหารเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภารกิจหลักของเขาเนี่ยจะเป็นอยู่ที่กองทัพอากาศนะครับและขณะเดียวกันก็จะเป็นการขอตัวเป็นครั้งต่อครั้งนะครับซึ่งซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเป็นการขอตัว สิบสอง ชั่วโมงนะครับเขาจะมาเล่นเกมนี้แล้วก็กลับไปซึ่งเมื่อวานก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเขาได้รายงานตัวเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นการ เป็นการที่ที่จะ สร้างโอกาสให้กับธีรศิลป์ในทีมชาติแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งกับทีมชาติไทยด้วยแล้วก็รวมไปถึงการที่ยังธีรศิลป์ยังคง รับผิดชอบต่อต่อภารกิจของชาติในฐานะเป็นทหารครับ
แล้วหลังจากหมดช่วงทีมชาติเนี่ยครับโปรแกรมที่เหลือก็จะขอตัวมาอย่างนี้ได้ตลอด
ก็คงคงคงดูที่ที่ภารกิจของต้นสังกัดเขาก่อนนะครับตอนนี้ต้องยอมรับว่าธีรศิลป์เป็นทหารนะครับเขาเขามีเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่ตรงนั้นอยู่นะครับซึ่งซึ่ง การที่ขอความร่วมมือในครั้งต่อครั้งผมว่าเป็นไปได้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เพราะทันทีที่ที่ภารกิจสำคัญในช่วงเริ่มต้นของการเป็นทหารเนี่ยผมว่ามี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 ช่วงเวลาช่วงเวลาที่เป็นข้อบังคับอยู่แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นความร่วมมือในอีกอีกลักษณะหนึ่งนะครับผม